ค่ะพบกับช่องแม่ดา กกอกนะคะ ย้อมผมให้ป้าคำใสนะคะ
จะทำเสริมสวยนี่ เราขึ้นมาตรงนี้มันถึงไม่ถูกอันนั้นเรา
ถึงไม่ถูก
ก็เปิดแล้วก็ตีก็ทาไปไปไปมา มันจะได้เงา มันจะได้ ตรงนี้ให้มันถูกเลย ตัวมันถูกคอเรา นี่เข้าไปเลย แล้วก็ม้วนม้วนเหมือนเราเก้าผมก็ได้ ทำไมสีแดงเฉลนอยู่เด็ก
เอ้าเจ้านี่บ่แม่นบ่เจ้าหวยบ่
เออไปเจ้าคอยเลยเนี่ยแต่มันสีแดงเฉลน
เอ้ามันแดงมันแดงแต่เดี๋ยวมันก็เป็นสีเจ้าบ่ได้เอาสีดำบ่
ม่วงบ่
จะเอาสีม่วงบ่
เออสีอะไรนะ สี น้ำตาลออกม่วง
อุ้ยไข่หมดยังวะ
ยังอยู่
เผื่ออยากทำอะไรกิน
เอาได้ยินไหมเอามาเผื่อพี่ด้วยเอามาเผื่อพี่ <laughs> เผื่อแม่ด้วยเด้อเอาให้เด็กมัน
ใจเอาไข่ไปอ๋อตรงนี้ เปลี่ยนใจ ลูกของเราทำอะไรกิน ฮะ โอ้ย
เขาไม่ต้ม
ฉันได้ทำก๋วยจั๊บใหญ่หรอ ทำอะไรไม่ได้กำไร ตรงนี้รายได้น้อย ดีอยากให้เรื่องอาหารเที่ยงที่ไปเฮ็ด จับใส่
ทำก๋วยจั๊บก็ง่ายดี กินก็อร่อย
แต่ว่าเส้นต้องไม่เส้นมันคน เส้นก๋วยจั๊บแบบบ้านมันหายากไม่ใช่ก๋วยจั๊บน้ำข้นก๋วยจั๊บคนละอย่างนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาข้างหลังอ๋อโทรศัพท์
เออนั่นแหละโทรศัพท์
ไม่มีอะไรจะทำ
โอ้ยเต็มหูก็เดี๋ยวเอานี่ชิดออกก่อน
อ๋อนั่น
ปัดอย่างนี้ไหนหวีใหญ่ดิ
นี่
เออก็หวีใหญ่หวีซะก่อน มันทำไมหุยมันล่ะทำไมไม่เอาแนบกับพื้นเลย
เนี่ย
ต้นคู
อ้าวก็กลัวมันติดคอ
<laughs> เดี๋ยว
มาติดไปเลยบ่
เด้อสมมติว่าเรา
อืม
นี่
อ๋อ กลัวมัน
ออก
ไม่กลัวมันติด
ติดออก มันไม่
ข้างหลังไม่เน้นก็ได้ข้างหลังน่ะ
อุ้ยเน้นด้วย
เน้นข้างหน้าน่ะ
ข้างหน้าเดี๋ยวทำเอา ก็มองกับด้านข้างเออให้มันลงไปเง่าโคนมัน ก็เปิด แยก มันเหมือนนั่นเอง
เดี๋ยวนะ
บุญทินนะ
ช่างเสริมสวยมือใหม่ อ๋อแม่ทินไปเก็บเห็ด
เนาะมันไม่ตอบเลย มันไลฟ์สดก็อยากทวงเงินเขาก็ให้ แต่เราทวง
บ่กล้าทวงก็จะไปให้เขายืม
มันก็อยากได้เงินเขามันก็จะได้ประโยชน์ ขนาดสร้อยในคอมันก็ยังเอาไปให้เขา ตีเป็นเงินให้เขาไปจำเอาโอ้ย อะไร แล้วมัน เงินไม่ใช่น้อยเด้อ120,000เด้อ
ย้อมผมจ้า
มาปานมาจัดการ
ทำ
มือเสริมสวยน่ะมาที่ย้อมเง่ามันเป็นน่ะมา
นี่มือสมัครเล่นเด้อนี่นะ
ไม่ไปอีกแล้ว เอาขยี้ขยี้ขยี้ตรงที่เง่ามัน
ค่อยก็ย่านมันโดนหัวเจ้า
อย่ามันโดนหูนะอย่าให้มันโดนต้นคอ ของเจ้านะเดี๋ยวมันเหลืออยู่เดี๋ยวก็ทำให้ คือว่าเอาเง่ามันย้อมเง่ามันนี่ก็โอ้โหสุดยอดเด้อ
จ้า
สวยเด้อไปย้อมให้เป็นได้ ขยี้ขยี้ขยี้แล้วมันจะซึมลงไปง่าย รากมัน ออกมามันจะสวยถ้า เราย้อมผิวเผิน
บ่ลงหอด
เดี๋ยวก็การเธอเลอ <laughs> ไม่ซึม
มันบ่ลงหอดเงา
มันไม่ซึมเงามัน
มันสิบ่ลงหอดเงาเด้อ
เปิดแงะไปเหมือนเราหาเหานั่นแหละ อันนี้ขึ้นไป แล้วก็แหวะ ไปตีนิดนิด สั้นล้านอยู่แล้วเนาะ อันสีนี้เนาะสีตมสีตมคือบ่ได้เด่นปานใดวะ
เดี๋ยวจะเป็นคนใหม่แล้วป้าคำใส
จะสวยแล้ว
สาวขึ้นกว่าเดิม
อันนี้มันขับผิวเด้อ ถ้าหน้าเราวูบมันก็ทำให้หน้าเราเต่งตึงสี มันร้องทั้งวันเนาะหมาน้อย
มันอยากออกไง
ไปมัดมัน
ไม่ได้มัดหรอกขังไว้ในบ้าน
มัดมันค่ะ ถ้านั้นก็ <laughs> มันก็อยากออกเลย มันก็อึดอัดแหละ จอมฝันบ่เต็มอยู่บ่ รถไฟฟ้าค่ะรถไฟฟ้า
ไฟฟ้า
รถไฟฟ้าสีแดงตากแดดมากเดี๋ยวจะอยู่ไฟนะคะเวลาขี่ <laughs> มันแดดมันร้อนไง
ข้างหน้า ข้างหน้าเจ้ายังอีกเอาอ่ะ
<laughs>
พอแมนเอิญอยู่ค่ำเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะซักไฟ
ก็โอ
ชาร์จไฟพลังงานแสงอาทิตย์
เขาบอกว่าโอบก้นเนาะเวลาขี่เนาะทำให้ไขมันก้นละลาย
โอ้อุ่นนะคะเวลานั่งเนาะ
ปัด
เวลานั่งอุ่นเลย
อืม เดี๋ยวจะไปนั่งให้ไขมันฉันละลาย ไขมันฉันอยู่ก้นเยอะเลย
ต้มน้ำร้อนลวกดีกว่า ละลายก่อน
<laughs>
โดนน้ำร้อนลวกขนจะร่วงนะสิ
เอาก็บอกไขมันละลายแบบนี้
เอาให้ไขมันละลาย อันป้าไปนั่งนี่โอ้ยมันไขมันละลายเลยแหละมันร้อน น้ำมันเยิ้มเลยแล้ว
เดี๋ยวผมจะร่วงเด้อเนี่ย
อะไรมันจะร่วง
อ่ะ เวลา เราอยู่ไฟนะเวลาอยู่ไฟนะอาบน้ำร้อนนะผมเสียเลยนะ
เออร่วง
ผมแข็งกระด้างเลยนะคะเหมือนกาบมะพร้าวเลย
แต่ว่าป้าคำสายนะถ้าอยู่ไฟแล้วสวยเด้อ
ขาวบอก
มันทำไมถึงสวย เราไม่ได้ทำงาน คือกินน้ำอย่างเดียวแล้วก็เยี่ยวออกเนอะกินน้ำเยี่ยวออก
เอาน้ำร้อนไงป้าคำใส
แล้วก็ อาบน้ำร้อน
เอาน้ำร้อนมันก็สวย
เวลา อาบน้ำร้อนนี่เรากินน้ำร้อนเหงื่อออกทุกรูขุมขนนี่ รู้สึกว่าเอามือไปแตะแตะแล้ว
เนียนมากบอก
เหมือนก้อนเกลือนี่แหละ อันที่ว่า อะไรนะสิวเกลือบอก
อ่า
มันหลุดออกมาเป็นซาซานี่อุ้ยหน้านี่ผ่องเลยอุ้ย
หน้าผ่องใสเพราะว่า
สวย ไม่เข้าฝ้า
รูขุมขนมันเปิดไงรูขุมขนมันเปิด
เราอาบน้ำร้อนทุกวันทุกวันอยู่
อาบน้ำร้อน แล้ว
9 วันนี่เหมือน โอ้ยเหมือนแก้วเนาะขาวหน้าก็เป็นสีชมพู
มันขับออกมาไง มันขับ
โอ้ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะป้าคำใสนี่อยู่ไฟนี่สวย
สวย ใช่เขาบอกว่าลูกหนึ่งนี้สวยกว่าเป็นสาวซะอีกเด้อ อยู่ฟืนอยู่ไฟเนาะ
ลูกไหนก็ช่างสวยทำไมสวยผิวพรรณนี่โอ้ยเปล่งปลั่ง
อยู่ฟืนอยู่ไฟนี่
แต่ว่า มัน เราไม่ได้ไปทำงานด้วยเนาะ
ไม่ได้ทำงานแล้วก็เรากินน้ำร้อนอาบน้ำร้อน
อาบน้ำร้อนทุกวัน
อาบน้ำร้อนกินน้ำร้อนผิวมันก็จะอ่อนขาว
โอ้ยเวลาลงน้ำน่ะปลามันก็จะมากินเรา <laughs> ว่ามันขาวไง
มันขาว
มันว่าอะไรตกลงมาเนาะ ก็สวยจริงๆนะลูกหนึ่ง สวยกว่าเป็นสาวอีก
นะได้
สวยแล้วไหม
โอ้
โอ
ค่ะสำหรับ้คลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ